รากที่สองของจำนวนเชิงซ้อน จงหารากที่สองของลบเจ็ดลบยี่สิบสี่ i วิธีทำให้ z เท่ากับลบเจ็ดลบยี่สิบสี่ i จะได้ a เท่ากับลบเจ็ด b เท่ากับลบยี่สิบสี่ r เท่ากับ square root ลบเจ็ดกำลังสองบวกลบยี่สิบสี่กำลังสองถอดรากที่สองออกมาจะได้ยี่สิบห้า เนื่องจากว่าค่า b น้อยกว่าศูนย์ จะได้ว่ารากที่สองของลบเจ็ดลบยี่สิบสี่ i ก็คือบวกลบในวงเล็บ รูทยี่สิบห้าบวกลบเจ็ดส่วนสองลบด้วยรูทยี่สิบห้าลบลบเจ็ดส่วนสอง i ยี่สิบห้าลบเจ็ดได้สิบแปด รูทสิบแปดส่วนสอง ลบด้วยยี่สิบห้าบวกเจ็ดได้สามสิบสองส่วนสอง ใส่ square root ข้างหน้าเป็นบวกลบ สิบแปดส่วนสองก็คือ รูทเก้า รูทสามสิบสองส่วนสองก็คือรูทสิบหก จะได้เท่ากับบวกลบสามลบสี่ i เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ